ครับตอนนี้ผมจะไปวัดแล้วนะครับ
วัดอะไรครับ
วัดใหญ่ครับ
โอเคครับ ไปเลยครับ ไปกับจักรยานเหรอครับ
ใช่ครับ
ไปได้ปะเนี่ย แล้ว ดูรถก่อนนะ หยุดหยุดก่อนให้แม่โบก ไป
เรากำลังจะมาถึงที่วัดใหญ่แล้วนะครับ
เราถึงแล้วนะครับ นี่ครับ
แต่ว่าเราจะปีนสะพานไปไม่ได้เพราะผมมันไม่มีแรงพอ
อ๋ออ๋อ อ๋อ ฟองดูปั่นช้าๆมีนักวิ่งไม่ทัน เราเปลี่ยนไปให้อาหารปลาดีกว่าไหมครับฟองดู
ผมกำลังจะมาไหว้พระ
ครับไปเลยครับนำไปเลยครับ
ไปเลยครับ
ถอดรองเท้าด้วยนะครับ
ทีมไหวไหม
ทีมไปจ้าจ้าพระเลย
ตอนนี้ผมจะมาไหว้พระแล้วนะครับ
จ้า
โอเคครับไปนั่งเลยครับ
พี่นัทถ่ายน้องหน่อย น้องเรียบร้อยมาก น้องน้องไหว้พระสาธุ
จ้าจ้าพระก่อน
ที่ทา
อธิษฐานแมมแมม
ตอนนี้พวกเราไหว้พระเสร็จแล้วนะครับ
โอเคครับไปกันต่อเลย
ไปกันต่อเลยครับ
ครับ
เป็นก่อน
ตอนนี้ไหว้พระเสร็จแล้วนะครับ
เราจะไปไหนต่อครับ
เรา
ปั่นจักรยานเล่น
จะไปด้านนะแล้วก็กลับบ้านนะ
ให้อาหารปลาดีกว่าอ๋อไปทางนี้เหรอครับโอเคครับไปกันเลย
จะได้ไม่ต้องขึ้นสะพาน
ตอนนี้เรากำลังจะ
ไปขับรถเล่นกันก่อน
ไปไหว้พระนอนครับเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปครับไหว้พระนอนดีกว่าขวาขวาลูก
กลับบ้าน
ตอนนี้เราจะมาทำอะไรครับ
ไหว้พระ
ไหว้พระนอนครับเชิญครับ
ไหว้พระนอนนะครับเข้าบ้านเลย
ทางนี้ครับลูก ถูกครับ มากับใครด้วยคะเนี่ย
ค่ะ
มากับตระกูลฟองเหรอคะ
มากับ
ทีมถูจ้า
ตระกูล
แม่ชื่อว่าฟองน้ำ
จ้า
น้องชื่อว่าฟอง ฟอง
พี่
พี่ชื่อว่าฟอง
ดู
โอ้ยน่ารักมาก
สามฟองแห่งวัดใหญ่ชัยมงคลค่ะ
โอ้โห
ตอนนี้เรากำลังจะมาขี่รถเล่นหรือวิ่งเล่นดีครับ ผมคิดว่าวิ่งเล่นครับ วิ่งเล่นตรงนี้กันเถอะ จอด ตอนนี้เราจะมาวิ่งเล่นที่สนามหญ้าแล้วนะครับ
ฟองครีมวิ่งเล่นด้วยไหมคะ
ตอนนี้เรากำลังวิ่งเล่นครับสนุกมากเลยครับ
ชวนน้องวิ่งด้วยเลยค่ะ
ไปวิ่งเล่น
โอ้โหโอ้โหโอ้โหตัวเล็กตัวเล็กดุกดิก จ้า ฟองดูวิ่งมาหาพี่นัท ใครถึงพี่นัทก่อนชนะ หนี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  หนีหนี หนีแม่หนีแม่ ครีมหนี ฟองดูหนีทัน หนีแล้วหนีแล้วฟองครีม ว้า อุ๊ยฟองครีมฟองดูคะแม่หาย
แม่หายไปไหนครับ
ฟองดูเราไม่ขึ้นโบราณสถานครับเราลงมาข้างล่างดีกว่า ฟองครีมจำ
ตอนนี้เรากำลังจะมาให้อาหารปลาพักเที่ยง พักเรียนเย็น
ป่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะมาถึงเราจะมาให้อาหารปลาแล้วนะคะ
เราต้องไปกดอาหารปลาก่อนนะคะโดยเราจะให้ใครหยอดดีคะ
ดูก่อนเลยก็ได้ครับ
ฟองครีมหยอด หยอดเลยถึง ว้าว เสร็จแล้วเราไปให้กันต่อตรงนั้นเลยเนาะ ดูมาตรฐานดิคนตรงนู้น
ได้แล้วค่ะ
คุณแม่ต้องเป็นคนช่วยนะคะเด็กๆทำงาน
เป็นใบเดียวกันนะ
ป้าฟองดูฟองครีมมาทางนี้ค่ะ
ตอนที่หนูอยู่ที่โรงเรียนหนูทำหินแตกได้เลยนะ
มาทางนี้ครับ ก็อย่าทำสิครับที่ให้อาหารปลาครับตรงนั้นป้าอาจจะหลับแล้วเอามาครับมาให้เลย
ที่อาหารปลาแล้วนะคะ แต่ตอนนี้มันจะมี
ไม่กี่ตัวอะไรเยอะเลยครับ ไปนะครับ
ถ้าหนูดมอันนี้
หอม
จะกินเลย
โยนไป
เอาของที
<laughs>
นี่จ้าบังไง
ของดูขี่
คุณตาใจดีนี่ลองดูที่แม่ดิลูก
นี่มันเยอะ ขี่สิ
ไปไหนแล้วคะ
เรากำลังจะไปไหนต่อครับ
ตอนนี้เรากำลังจะไปกลับบ้านแล้วนะคะ
โอเคครับบ๊ายบายปา
ส่วนนี้เราจะไม่ได้ไปโลตัสหรือเซ็นทรัล
อ๋อเราก็ต้องมาติดตามกันนะคะ บ๊ายบายก่อนครับ
บ๊ายบายครับ
ไปขึ้นรถขึ้นรถเลย ขี่รถเลยครับ
ทำไมไม่รอบวัดเลยอ่ะ
เหนื่อย